กล้วยบวชชีเป็นขนมหวานอย่างแรกที่รู้จักเลยนะคะ ทานมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็ชอบมากๆด้วย หลายคนก็อาจจะทำเมนูนี้เป็นอยู่แล้ว แต่แม่ฝนแค่อยากจะบอกว่าทำกล้วยบวชชีวิธีนี้ กล้วยไม่เละ เนื้อกล้วยมีความหนึบอร่อยมากๆเลยค่ะ ว่าแล้วก็ไปลงมือทำไปพร้อมๆกันเลย ขั้นตอนแรกเริ่มจากเลือกกล้วยก่อนนะคะ เราจะใช้กล้วยน้ำว้าที่ไม่สุกงอมจนเกินไป ให้เปลือกติดเขียวนิดๆ แล้วเราจะต้มน้ำให้เดือดเลยค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรง พอน้ำเดือดนำกล้วยลงไปต้มนะคะ ใช้เวลาต้มประมาณ 15-20 นาที พอกล้วยสุกแล้วตักพักเอาไว้ค่ะ รอให้เย็นตัวสักหน่อยนึง หลังจากนั้นเราก็จะปอกเปลือกค่ะ ปอกออกมาแล้วเนื้อกล้วยของเราจะใสแบบนี้เลยนะคะทุกคน พอได้กล้วยเสร็จแล้ว เราก็จะหั่น การหั่นเนี่ยปรับตามชอบได้เลย หั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำ ขึ้นอยู่กับกล้วยด้วย ถ้ากล้วยลูกใหญ่อาจจะต้องหั่นหลายรอบนะคะ พอหั่นเสร็จแล้วเราก็จะได้กล้วยแบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปบวดกล้วยกันแล้วนะคะ เริ่มจากตั้งหม้อค่ะ ใส่น้ำกะทิลงไป วันนี้แม่ฝนจะใช้เป็นกะทิกล่องสำเร็จรูปอยู่ที่ 500 ml นะคะ พอใส่น้ำกะทิลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เปิดเตา เราจะใช้ไฟอ่อนก่อนนะคะทุกคน ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป 150 กรัม ตามด้วยน้ำตาลทราย 150 กรัมค่ะ แล้วก็คนให้น้ำตาลเริ่มละลายนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่เป็นใบเตยลงไป จะได้เพิ่มความหอม แล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะทุกคน เกลือเนี่ยจะช่วยทำให้รสชาติอร่อยมากขึ้น คนให้ทุกอย่างละลายค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไป หรือว่าจะใส่เป็นหางกะทิก็ได้นะคะทุกคน น้ำเนี่ยใส่มากน้อยปรับตามชอบได้เลย พอน้ำเริ่มร้อนนะคะ เราก็จะใส่กล้วยที่เราเตรียมเอาไว้ลงไป ขั้นตอนนี้เร่งไฟเป็นไฟกลางได้เลยค่ะ แต่เราจะไม่ใช้ไฟแรงนะ เดี๋ยวน้ำกะทิจะแตกมัน แล้วกล้วยบวชชีจะไม่สวยค่ะ ต้มต่อไปประมาณ 3-5 นาที กะว่าให้น้ำเริ่มร้อนแล้วก็ทุกอย่างเข้ากันดี เพียงเท่านี้ก็ได้เมนูกล้วยบวชชีอร่อยๆแล้วค่ะ ลองไปทำดูนะคะทุกคน